กรณีคุณสุทินเนี่ยมันสะท้อนเลยนะว่ามันมีลักษณะการสยบยอมแล้ว
อืม
ตั้งแต่ที่คุณรู้สึกมีรัฐบาลไหนบ้างที่ไม่มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
เออ
เออใช่
เออ ใช่ครับ
เออใช่
อืม มีแต่มีแต่
นี่แหละครับ
เอ่อ รัฐมนตรีว่าการ
ตกลงตอนนี้คุณสุทินอยู่ในฐานะตัวประกันหรือเปล่า
เอาอีกแล้วมาตัวประกันเอาอีกแล้ว วันนี้วันนี้คุณวิโรจน์มาสคริปต์กูหวาดกลัวเลย
<laughs>
จี้จริงเลย
สคริปต์แบบกลัวแล้ว
แล้ว
เพราะอะไรทำไมทำไมสมัยก่อนต้องมีรัฐมนตรีช่วยรู้ไหม
อืม
อืม
มันมีคณะตามพรบระเบียบราชการกลาโหมเนี่ยนะครับในการแต่งตั้งยกย้ายนายทหารระดับสูงเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
จะมีคณะกรรมการ
อืม
อยู่ทั้งสิ้นเจ็ดคน
อืม
อ่า
ก็ประกอบไปด้วย
อืม
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบก
ครับ อือฮึ
ผู้บัญชาการทหารเรืออากาศ
อือฮึ
อืม
แล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหม
อืม
อืม
แล้วก็มีอีกสองท่านเป็นฝ่ายการเมืองคือ
อืม
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
และ อันนี้คือสภากลาโหม
ครับ
เอ่อเป็นคณะกรรมการ
อา อ๋อเป็นคณะ
อืม
ในการแต่งตั้งยกย้ายนายทหารระดับนายพลแล้วกัน
กรรมการ อื
โอเค
นะครับมันจะมีชื่อเต็มๆผมจำไม่ได้
ม โอเคครับ
อืม
แต่จะมีงั้นตอนนั้นโหวตกี่ทีมันก็ยังห้าต่อสองถูกไหม
อาๆ
อ่า
ๆ ๆ
แต่ตอนนั้นเขายังมีแรงสู้ห้าต่อสองก็ยังสู้เว้ย
อือฮึ
อืม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวใช้เสียงประชาชนกดดันสู้
อ่า
อืมๆ
แล้วก็ไปโน้มน้าวแต่กรณีนี้อยู่ดีไม่มีรัฐมนตรีช่วยคือฉันซีโรราบแล้วฉันถูกลุมละห้าต่อหนึ่ง
อืม
อ๋อ
คือไม่คิดจะโหวตสู้ไม่คิดที่จะไป convince ไม่คิดที่จะไปโน้มน้าวไม่คิดที่จะเปิดเผยเรื่องนี้
อือฮึ
ต่อประชาชนเพื่อให้ประชาชนเข้ามาร่วมขับเคลื่อนกดดัน
อืม
แล้วงั้นผมเลยบอกแล้วผมไม่ผมไม่ได้คาดหวัง
อือฮึ
การเปลี่ยนแปลงใดๆจากกระทรวงกลาโหมมากนักไอ้เรื่องของจำนวนนายพลจะลดลง
อืม
อืม
รู้ไหมทำไมเขาถึงพูดลดลงไม่ได้ลดลงจากนโยบาย
ครับ
อืม
ไอ้ตอนนั้นเนี่ยนายร้อยมันน้อย
อืม
แล้วพอเดี๋ยวเกษียณไปหมดไอ้รุ่นนั้นน่ะนายพลมันน้อยกว่าใคร
<chuckles> ครับ <chuckles> อ อ
อา
เออเดี๋ยวก็ลดไปืเองลดโดยธรรมชาติ
มเดี๋ยวก็ไปเอง
อืม